เอาเมียคู่หนึ่ง มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ นะ ก็อายุมากแล้วเกือบ50แล้ว แบบปรึกษากับเมียว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศกันหาประสบการณ์ เสร็จแล้ว <coughs> มีวันหนึ่งระหว่างเที่ยวต่างประเทศไอ้เมียเขาบอกว่าอยากทำผมฝีมือช่างต่างประเทศสักหน่อย อยู่บ้านเราก็ทำแต่บ้านเรา อยากจะลองทำดูว่าฝีมือเขาดียังไง อันนี้ก็ได้พาเมียไป ถึงร้านไอ้ร้านนี้ก็ดังคนเยอะ ถามเจ้าของร้านบอกว่าต้องรอประมาณสักครึ่งวันได้ เมียเขาบอกโอเคฉันจะรอเข้าคิวเธอจะไปเที่ยวไหนก็ไป แล้วเลยครึ่งวันก็มารับฉันก็แล้วกัน ไอ้ผัวโดดโดโยงเลยว่าเอาละมึงเอ้ย มีโอกาส free time แล้วเนี่ย ตะร้อนเลยออกไปเที่ยวเลยจะไปหาไอ้พันยังว่าน่ะ นะไปหาไอ้อีหนูของต่างประเทศหน่อย เดินไปดู ถามพวกแท็กซี่ ก็มีร้าน ที่บริการทางด้านนี้อยู่ ไปเจอแม่มผมบลอนด์คนหนึ่งผมบลอนด์สวยเลย ถามเท่าไหร่ เอา1,000 เหรียญ อู้ย แพง ไม่แพงยังตั้งพันเหรอไม่เอา ไอ้แมงก็บอกถ้าจะเอาถูกก็ลองไปถามที่ผมบ๊อบดูสิ ไปถามที่ผมบ๊อบดู บอกเท่าไหร่น้อง800 เหรียญอู้ ยังแพงอยู่อีก ไอ้สองคนบอกว่าไอ้ที่พอแพงแพงแล้วคุณจะเอาเท่าไหร่นะสัก100 เหรียญมีไหม <laughs> ไม่มีหรอก100 เหรียญฝันไปเถอะไม่มีหรอก อันนี้ก็ไม่เอาขี้เหนียวไม่เอาไป ตะเวนอยู่ครึ่งวันไม่ได้เรื่อง กลับมารับเมียที่ทำผม กลับรับเสร็จก็บอกน้องไปนะเดี๋ยวไปนั่งทานข้าวกันก็แล้วกันเข้าภัตตาคารนั่ง ก็บังเอิญในภัตตาคารเนี่ยไอ้ผมบอลเนี่ยผมบ๊อบมันนั่งอยู่โต๊ะมันคงเลิกงานของมันแล้วอ่ะมันก็มานั่งอยู่ ไอ้นี่ควงเมียเข้าไปทำผมเรียบร้อยแก่แล้วนะ50 บาทเนี่ย นั่งลง พอหันไปมองอ้าวชิบหายสองคนนี่หว่าเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ทำไม่รู้ไม่ชี้คุยกับเมีย ไอ้สองคนมันก็เลยเปรยๆขึ้นบอกว่า1,000ก็ว่าแพง800ก็แพง อยาก <laughs> ได้100ก็อย่างเงี้ย เหี่ยวๆเงี้ยเนี่ย ไม่รู้จะหาจากไหนมาเนี่ย100เนี่ย <laughs>